ได้เวลาออกคอกมาหากินแล้วค่ะ แล้วก็มี คุณตานะคะจูงวัวไปเลี้ยงค่ะ หมาก็ตามไปด้วยนะคะ หมาก็ช่วยเลี้ยงค่ะ ดูบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือ ฝนก็ไม่ตกแรงนะคะเจ้าวัวน้อยที่เขาก็เลยหันหน้ามาดูกล้องด้วยนะ ทักทายจ้า นี่คือบรรยากาศดีๆนะคะเพื่อนๆไปมาชมนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปที่สถานที่จะไปเลี้ยงแล้วนะคะ บรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆ ก็ออกตอนสายๆค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ หลายตัวด้วยกันค่ะ เห็นไหมคะ พาเดินตามไปดูนะคะ เดินตามต้อยๆไปดูนะคะเพื่อนๆว่าจะไปถึงไหนเนาะ เขาจะกินที่ไหนเนาะอ๋อตรงนี้เองค่ะ ใกล้ๆนี่เองค่ะ นั่ง หยุดกินก่อนนะคะแล้วค่อยไป ค่ะ ดูบรรยากาศค่ะ ตอนนี้ก็ไม่แดดนะคะ ดูเหมือนจะ สดชื่นมากค่ะ เล็มหญ้าก่อนค่อยไปอีก ค่อยไปต่อนะคะ ตอนนี้ก็ขอ เล็มหญ้าตามริมตลิ่งก่อนแล้วกันค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นอะไรที่เรียก ว่า บรรยากาศบ้านนาเราก็อย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็มีเจ้าหมาเลี้ยงด้วยนะคะ ก็มาดูแลค่ะ เลี้ยงจนถึงเวลากลับบ้านเลยล่ะค่ะ น่ารักไหมคะเพื่อนๆ เขาก็จะยืนเฝ้าค่ะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ สองตัวด้วยล่ะค่ะ ดูแลความปลอดภัยค่ะ ให้เจ้าวัวน้อยนะคะ สวยๆค่ะ เอา เดินไปละ เดินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วตัวนี้ก็ห่วงนมอย่างเดียวค่ะ ขอกินนมก่อน ขอกินนมก่อน แม่กินหญ้าลูกก็กินนมแล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เดินตามต้อยๆเลยค่ะ อากาศดีวิวสวยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ แม่เขาก็ให้กินด้วยนะคะ ให้ลูกเขากินนมค่ะ บรรยากาศ ก็สดชื่นค่ะ วันนี้ไม่มีแดดนะคะ ก็สนุกสนานกันใหญ่ค่ะ นู่นไปนู่นแล้วค่ะ เดินชมรอบๆค่ะ ข้างหน้าก็ตัวใหญ่นอนดูค่ะ นอนดูเพื่อนมาใหม่มากินหญ้านะคะ เขาทักทายกันค่ะ บรรยากาศสดชื่นมากกับเพื่อนๆ บรรยากาศดีนะคะ พาเพื่อนๆมาชมค่ะ นู่น เย็นสบายนะคะ ขอบคุณ